ขอเจริญพรญาติโยมกลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการคุยธรรมะมุมสบายๆคลายทุกข์กับคู่หูสายธรรม อี พี ที่สิบแล้วท่านปอ
ก็ขอเจริญพรสาธุชนญาติโยม วันนี้อาตมา ปอพินโย
อาตมาวอปัญโยแม่เกือบลืมชื่อลืมเสียงลืมนามกันแล้วนะ
เกือบลืม นะ ก็ทำรายการมา ก็ประมาณสี่เดือนนะ
สี่เดือนได้
สี่เดือนห้าเดือนที่จะเข้า
รวมๆแล้วไม่ใช่เฉพาะคุยธรรมะแบบคุยสบายๆคลายทุกข์อย่างนี้นะ อี พี สิบเท่านั้นแต่จริงๆแยกย่อย แยกย่อยจริงๆแล้วก็เกือบยี่สิบ
ก็จะมีธรรมบทบ้าง
มีเยอะ
เฉพาะวันสำคัญอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับถูกต้องวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง <coughs> ทำไมต้องเป็นเรื่องนี้
สัพพทานังธรรมทานังชินาติ
ครับ ครับ
ตามบทบาลีที่ว่า อ้าวสวัสดีครับหลวงตา หลวงตาไปทำไปทำวัด
ไปทำวัดพอดีเช้าวันนี้ตอนนี้อัดในเวลาประมาณเก้านาฬิกา
เก้านาฬิกา
เก้านาฬิกาของวันที่สองกุมภาพันธ์ก็คือวันนี้แหละแหละ
ครับ
เนาะเช้าเลยอัดรายการตอนเช้า
อันนี้ก็หลวงตาหลวงตาสุใช่ไหมเออไม่ใช่เอาหลวงตาเล็ก
ตาเล็ก ตาเล็กมายืนอยู่หลังกล้องเราตอนนี้ที่เราหลังเราทำรายการอยู่ เออไม่เป็นไรเข้ากล้องได้ทุกคนเนาะวัดเรา
อันนั้นเข้าสู่เนื้อเรื่อง
เอาละ เข้าสู่เนื้อเรื่องเถอะเข้าสู่เนื้อเรื่องเถอะ
อ่า คำว่าการให้การให้ ตามศัพท์ภาษาบาลีว่า ทาน
ครับ
ทานะทานะคือการให้แหละการให้ทานนี่แหละ
อืม
อ่า ก็จะมีการให้อยู่หลายแบบ การให้ ให้ความเมตตา
อืม
ให้วัตถุสิ่งของ ให้อภัยกัน
โอ้สำคัญ
และก็สิ่งที่สำคัญที่วันนี้อยากจะพูดก็คือการให้ธรรมะ
ครับผม
เพราะว่าเป็นการให้ คือที่การชนะทั้งปวงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือการให้ขันธ์ห้า
อืม
ขันธ์ห้ามีอะไรบ้างอ่ะ
โอ้โห
การพิจารณาถึงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหล่านี้ก็แปลว่าการให้เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มีการให้อีกเยอะแยะมากมายนะวันนี้ก็จะกล่าวถึงการให้ธรรมะก็คือการบอก การแสดงให้รู้
ก็พูดง่ายการให้ธรรมะก็เหมือนการที่เรากำลังพูดอยู่อย่างนี้เป็นการแสดงธรรมเล็กๆของเราอย่างนี้
ธรรมะ
ก็คือการให้ธรรมะเหมือนกัน
เออ บางคนว่าธรรมะคืออะไร
เออ
ถ้าถามเด็กก็บอกว่าธรรมะคือคุณากร
เหมือนตอนเรียนนะตอนเรียนเด็กเขาจะคิดอย่างนี้เขาว่าเขาโดนสอนอย่างนี้นะจริงๆธรรมะคืออะไร
เออ ธรรมะ ตาม ความเข้าใจนะเราชาวพุทธบริษัทก็เป็นว่า
อืม
คือธรรมชาติ
อ่าถูกต้องอยู่แล้วอันนี้แน่นอน
คือ
อ่าแน่นอน
คือธรรมชาติที่มีอยู่แล้ว
อยู่บนโลกเรานี่แหละ
หรือ หรือหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าสัจธรรม
ครับ
สัจธรรม อ่าหรือเคยทำ อี พี หนึ่งก็ว่ากฎแห่งกรรมสัจธรรมชี
ถ้าจะทำชีวิตเราเคยทำอยู่เราเคยทำอยู่ไปย้อนดูกัน
อ่า ก็เพราะว่า ความจริง
ครับ
อ่าความจริงก็คือสัจจะเนี่ย ความจริงที่มีอยู่ก็คือสัจธรรม หรืออย่างหนึ่งก็คือสภาวะ ที่มันเปลี่ยนไป
อืมใช่
ที่มันเกิดขึ้นที่มันเปลี่ยนไปที่มันดับลงเกิดขึ้นเปลี่ยนไปดับลง หรือเรียกตามตามนิยามของของศัพท์ภาษาว่าอนิจจัง
อ่า
ทุกข์
ขัง อนัตตา อย่ามาถอกถามกันอย่างนี้นะนี่รายการเนี่ยนะเนี่ย
อ่าอ่า
เรียนมาเรียนมา
เรียนมานะ
รู้โอ้ถ้าไม่รู้นี่แย่เลยนะ
ฉะนั้นก็ ฝากถึงคุณโยมว่าไม่ต้องคิดอะไรมาก
ครับ
ธรรมะนะธรรมะเนี่ยมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง
จริง
โดยเฉพาะอยู่ในตัว
ตัวเราตัวเรามี
ตัวเราเกิดขึ้นจากตัวเรา
นี่พูดถึงธรรมะก็เหมือนอะไรนะพระอาจารย์ศักดา
อาจารย์ศักดา
เนาะท่านสาธุครับคือเห็นอะไรเนาะท่านหยิบมายกเป็น
ท่านพระครูท่านพระครู
ถ้าใครได้ได้ได้ติดตาม Facebook YouTube มาเนาะอะไรนะชื่ออะไรนะพระมหาศักดาอะไรสักอย่างอะเนาะ
อันนี้เสริมไลท์ให้ท่านใช่ไหม
เสริมให้เสริมให้
สาธุสาธุ
คือดีมากเลยนะ
ครับดีมากผมก็ฟังแอบฟังอยู่
ท่าน ล่าสุดท่านนอนกับหมูกับหมาแล้ว
นะเอาอีถึงกันนะ
ไม่ท่านนอนจริงๆท่านนอนจริงๆท่านนอน
อ่าเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
บนตัวหมูเลยแล้วท่านก็พูดเรื่องธรรมะขึ้นมา
แล้วก็มีสุนัขตัวหนึ่งอยู่ข้างเออ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็กวาดใบมงใบไม้อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยผมชอบมากเลยนะ
มัน มันก็เป็นไปอย่างนั้น
จริงๆนะ
เห็นกำแพงท่านก็พูดกับกำแพง
ท่านทำมาสิบกว่าปีแล้ว
ใช่ไหม
ทำมาสิบกว่าปีแล้ว
ครับขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับอาจารย์
ครับจริงๆเราก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเป็นเท่าเป็นฐานกันไป แต่เออช่วงนี้ทำไมออกออกมานานๆออกมาทีอย่างเงี้ยท่านปอ
ก็เนื่องจากว่า ขี้เกียจนะครับ
ตรงไป หรือมันก็ไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็มีมีงานเข้ามา
สิ่งงาน <coughs> แล้วมันหลายอย่างแล้วก็ต้องสอนอ่าเดี๋ยวนี้ก็มีโครงการอุ้ยโครงการดีมากเลย
อ่า เออเดี๋ยวนี้ อันนี้ขอขอฝากประชาสัมพันธ์
อ่าอ่าอ่า ครับ
ก็ไปยังญาติโยมตอนนี้ มีเขาเรียกว่ามีกุลบุตร
สำหรับพระบทใหม่เนาะ
มีกุลบุตรอยากจะมาบวช
ครับ
เรามีโครงการชื่อโครงการว่า ตัวย่อ นึกก่อนนะสรปเนื่องจากว่าชื่อโครงการมันยาว
สรป เอายาว
สมาจากคำว่า ส่งเสริม
ครับผม
ตามภาษาอีสานเรียกว่าซุกยู่
สุกยูอีกแล้วนะสุกยู
ส่งเสริม
อ่า
การเรียนรู้
ครับ
พระธรรมวินัยเพื่อนำไปปฏิบัติ
ครับ อืม
หลักสูตรก็มี สิบสี่ ชั่วโมงเจ็ดวันถึงเก้าวันแล้วแต่
ครับ ครับ
แล้วแต่เวลาก็คือสิบสี่ชั่วโมง
พูดง่ายว่า
แล้วก็ออก
ทุกคนที่คิดจะมาบวชวัดลานา ทุกคนต้องเข้าอบรมธรรมะอันนี้เป็น
ใช่
หลักสูตร ที่ เลี่ยงไม่ได้แล้วก็ใครจะมาบวชแล้วบอกว่าโอ้ผมไม่มี หัวทางนี้เลยผมอ่านหนังสือไม่ค่อยได้เขียนหนังสือไม่ค่อยเก่งอย่างนี้ยังไงอย่างนี้
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ท่านพูดอะไรนะเมื่อกี้
<laughs> ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าคนที่จะมาอ่า
มองหน้าแล้วพี่อมรเทพ
อุปสมบทอะเนาะ
จ้า
อ่าแล้วก็ ก่อนมาบวชนี่โอ้อยากแค่มาบวชเอาเลยนะมาบวชแก้บนหน่อยไม่ได้คิดอะไรอะเดี๋ยวไปบิณฑบาต จำวัดฉันข้าวสวดมนต์พอแล้วไม่ได้เหรอเพราะว่าผมอ่านหนังสือไม่ค่อยออกผมเขียนหนังสือไม่ค่อยเก่งได้ไหม
รู้สึกว่าหน้าผมดำๆมาเนี่ย
จริงเปล่า
เมื่อนไหม
เฮ้ยตรุษจีนไม่น่าจะโดนของอะไรนะ
จุดจีนอะไรนะ
<laughs> นี่สรุปแล้ววันนี้รายการธรรมะเราก็คือเราคุยกับญาติโยมแบบเพราะว่าเฮ้ยโครงการมันเยอะเฉพาะคุยโครงการหรือว่า
อืม
เอาง่ายตอนนี้ผมโดนปิดกั้นไลฟ์สด เฟซส่วนตัวอ่านข่าวให้ญาติโยมฟังไม่ได้เลยตอนนี้
อ่า
ก็คือถือโอกาสเชิญท่านปอมาบอกข่าวแล้วกัน
เมื่อเมื่อนจริงนะท่านนะ
มืดปะ ไม่เดี๋ยวผมไปสว่างให้
เอาเอางั้นนะ
เดี๋ยวผมทำให้แหม ราศีออกจะดีขนาดนี้
ไม่ใช่ว่าเนี่ย
อ่างั้นเอางี้ผม
อันนี้ เออผม
ไหนๆก็ไหนๆ
เอาว่า
คือไหนๆก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับข่าวงั้นผมจะเป็นคนสัมภาษณ์แล้วท่านท่านปอก็ตอบให้ญาติโยมฟังเลยแล้วกันเนาะอ่ะเมื่อกี้ต่อเรื่องทีละเรื่องเลยงั้นพอดีมาเลยแล่นเลยคันนี้
ครับ
เรื่องการโครงการบวชก่อนเลยจุดประสงค์นะในการบวชแล้วก็ต้องมีอบรมเพื่ออะไรแล้วก็มันดีกับเราแล้วก็ลูกหลานของญาติโยมที่จะมาบวชยังไงครับ
ครับ ครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูวิจิตรปริยัตยากร ดรเจ้าวาดวัดล้านนา
ครับ
ผู้รักษาการผู้รักษาการแทนเจ้าคณะตำบลลำลูกกาท่านได้มีเมตตาให้จัดโครงการนี้ขึ้นนี่ก็เข้าสู่รุ่นที่สามแล้ว
ครับ ครับ
คือคือมันเป็นการดีหนึ่งมันเป็นการฝึกให้พระที่ที่บวชและสอบนักธรรมตรีโท <coughs> เอกตามระดับชั้นได้ลงมา
ครับ
ได้ลงมาสอนได้ลงมา แลกเปลี่ยน
อืม
แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการที่ได้เรียนมาได้ได้ได้มาฟื้นฟู
ครับผม อืม
หลักธรรมคำสอนมันคือธรรมะบ้างพุทธประวัติบ้างแล้วก็ศาสนาพิธีตามที่มีวิชาที่เราได้มีการเรียนการสอนกันอันนี้ก็คือส่วนดีที่หนึ่งนะจุดประสงค์ของของท่านอาจารย์
ครับ ครับผม ครับครับ
ตอนนี้ท่านก็ทำวัดแล้ว
ครับได้ยินนะได้ยินเลย
เลยนะอันนี้เก้าโมงเก้าโมงกว่ามีการทำวัดเช้าทุกวัน
คือ เรื่องทำวัดอ่าเดี๋ยวนี้พระอาจารย์ท่านถ้าไม่ได้ไปติดภารกิจธุระที่ไหนก็ลง
ลง
แล้วก็จะมีพูดคุยด้วยเนาะ
จ้า
นี่เห็นว่าคุยกับพระอาจารย์ล่าสุดท่านบอกว่าจะมีกรรมฐาน
กรรมฐาน
เห็นว่ารอข้างบนข้างบนเนาะข้างบนก็จะ
อ่า สลาการประเรียนเราก็ใกล้เสร็จแล้ว
ถ้าเกิดเสร็จ ใช่ไหมแล้วก็จะทำเกี่ยวกับโครงการกรรมฐานนี่คือญาติโยมมีส่วนร่วมนะไม่ใช่ว่าอบรมพระอย่างเดียวคือญาติโยมเนี่ย
สามารถเข้ามาได้เข้ามาได้
เข้ากรรมฐานเรามีกรรมฐานเดินจงกรมอะไรก็ว่าไปนะ
ตามสัพพะกำลังสติปัญญาที่มีแล้วก็บุคลากรยุทโธปกรณ์เราพร้อมรบ
ใช่ พร้อมรบอ้อพูดมาถึงเรื่องบุคลากรไม่ไม่จบหรอกวันนี้พอดีได้มันอัดอั้น
เอาอีกแล้ว เอาเอาอะ ว่าอะไร
เฟซบุ๊กโดนปิดกั้น
เอาว่าไป
อ่ะแล้วก็เรื่องการเรียน
ว่า
เอาขอซะหน่อยปีนี้อ่าคือมีเขาเรียกนะ มีโปรแกรมมีแนวคิดแล้วการสอบของเราปีนี้ มีชั้นไหนบ้างอะไรบ้างแล้ว คิดว่าอ่าจะมากขึ้นไหมหรือน้อยลงไหมอะไรยังไง
ถ้าไม่มีอะไร
ผิดพลาด
เปลี่ยนแปลงนะก็คือนักธรรมชั้นโทตอนนี้มีอยู่ห้า
โอ้โห
ห้ารูป
โทห้าเลยนะปีนี้นะ
นักธรรมชั้นโทมีห้ารูปนักธรรมชั้นเอกมีหนึ่งรูปนักธรรมชั้นตรีมีแล้วสองรูปถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ
ยังไม่รวมพระที่จะเข้ามาเข้าพรรษาบทบทใหม่อีกนะอันนี้คือตีนะครับ
บท อ่า แล้วก็บาลี
โอ้โหนี่
บาลีคาดว่าน่าจะมีประโยคหนึ่งสองห้ารูปประโยคสามอีกหนึ่งรูป
โอ้
เบื้องต้น
นี่คือวัดลานนานะ
ว่านะ
เดี๋ยวนี่ผมพูดจริงๆเลยนะมันเป็นไปได้ยังไงที่ว่าเราหันมาใส่ใจเรื่องการเรียนขนาดนี้ครับจริง
ก็มันไม่มีอะไรก็คือว่า สิ่งที่มันเกิดสิ่งที่มันมีเป็นสภาวะไงมันเป็นธรรมะอย่างหนึ่งนะที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ๆครับ อืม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 
ถึงเวลามันมา
อืมอืม
มันก็จะเหมือน กราฟระฆังคว่ำมันขึ้นก็มีลงมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงไปเป็นอย่างเงี้ย
อืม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  ส่วนตัวผมนะที่ผมเลือกที่จะเรียนบาลีเพิ่มจากปีนี้ต้องสอบนักธรรมเอกด้วยใช่ไหมแล้วก็จะเรียนบาลีหนึ่งสองเพิ่มไปด้วยเพราะว่าหนึ่ง พอเรียนไปมันสนุกซะงั้นอะ มันสนุกแล้วอะ
เรียนให้สนุกก็สนุกเรียนให้รู้เรียนให้เอานำไปใช้
ครับ แล้วก็ผมที่อย่างที่ผมบอกผมจะพอได้พัดมหา ผมก็จะเอาพัดมหาเนี่ยเสียบข้างหลังเดินรอบวัดสักสามรอบสามวัน
ผมบันทึกไปหมดแล้วนะท่านอย่าพูดเล่นนะ
นี่ ไลฟ์สดให้โยมดูเลยนะเอ้ยไม่ได้ไลฟ์สดทำรายการให้โยมฟังเลยนะว่าเดี๋ยวถ้าผมได้มาหานะโยมนี่ผมจะเอาพัด
เออ สาธุ
เสียบหลังเดินรอบ
พูดถึงการเรียนนะในพุทธศาสนาเราเนี่ยโดยเฉพาะเราเป็น
แต่เรียนดีดีเรียนเถอะ
สักยบุตร
อ่า
ทูบุตรเอ้ยไม่ใช่สักยบุตรเป็นเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าอ่าเป็นบุตร
ครับ ครับ
อ่าคือเป็นลูกเนาะ
อ่านั่นประมาณอย่างนั้น
พุทธองค์บอกให้ศึกษาสิกขาสามบางคน
ครับ
ได้ท่องมาตั้งแต่เล็กๆเลยทั้งทำตีสิกขาคืออะไรสิกขาคือข้อที่ภิกษุสามเณรควรศึกษาจริงแล้วไม่ใช่ก็คือเราชาวพุทธนี่แหละมาร่วมกันศึกษา
เออ ครับ
ตอนนี้นะบาลีนะบาลีนี่โยมก็เรียนเยอะเรียน
โอ้โห
เรียนได้เขาเรียกว่าบาลีศึกษาก็แปลธรรมบทเรียนไวยากรณ์แปลธรรมบทมาบทมีอยู่แปดภาคภาคหนึ่งถึงภาคแปดก็แปล
เยอะ
ก็คือเนื้อหาสาระก็เอามาคุยกันได้นะสนุกสนานแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ด้วย
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นคติธรรมต่างๆสอนใจเรื่องนู้นเรื่องนี้มีที่ไปที่มา
ครับ
นะครับ ดังนั้นสิกขาสามเนี่ย ตัวแรกเลยคือศีล
อ่ามาแล้ว
สองคือสมาธิ
อ่าปัญญา
สามปัญญาดังนั้นสิกขาเนี่ยไม่ได้ว่าควรศึกษาเฉยๆนะ ศึกษาให้เข้าใจ
อืม
และจำให้ดี
สิกขาสามนี่คือบทบทเบื้องเบื้องต้นของการบวชพระภิกษุเลยนะพระภิกษุต้อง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 รู้สิกขาสามเลยนะ
นำไปปฏิบัติ สิกขา สิกขา ก็คือศีลเนี่ยพูดถึงเรื่องศีลนี่ยาวมากเลยนะ
โอ้ยาว
ศีลนี่ มันเป็นองค์คุณสมบัติสำคัญของมนุษย์เลยพื้นฐาน
อืม
ถ้าท่านไม่มีศีลเนี่ยร่างกายท่านจะไม่ปกติ
แปลกแล้ว
แปลกนะ
ไปประหลาดแล้วล่ะคนไม่มีศีลเนี่ยนะ
เพราะว่าโดยเฉพาะคำว่าศีลเนี่ยแปลว่าปกติอยู่แล้ว
อืม
อ่าจะทำอะไรก็ต้องปกติถ้าไม่ปกติ ไม่ถือว่าเป็นผู้มีศีล
อืม
ศีลก็แปลว่าศีลาแปลว่าหินแปลว่าอยู่เฉยๆไม่ไหวติงนะ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้คือตามศัพท์ของภาษาบาลีศีละหรือว่าศีลาแปลว่าหิน ฉะนั้นคนมีศีลแล้วก็แยกออกว่าศีลศีลห้า คือเบญจศีล
อ่า
เบญจศีลนี่เป็นพื้นฐานนะการที่จะกำเนิดเกิดชาติมาเป็นมนุษย์นั้นสุดยากแสนยากต้องถือศีลห้าบริสุทธิ์ตามในพระสูตรกล่าวไว้จริงนะท่าน
ครับ อ่าอันนี้เอาไว้ให้อาจารย์ท่านท่องอ่ะอาจารย์จะไปจะไปสอบอุปชฌาย์
กินโชยไหม
<laughs> กินโช
ผมอันนี้ที่ได้มาเพราะผมผมฟังไง สุดสูสังและปเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมต้องย่อมปัญญา
ผมว่าพี่เริ่มแล้วแต่เนี้ยเอ้ยท่านท่านท่านปอนี่เริ่มแล้ว คือ อยู่กับธรรมะเยอะและอีกอย่างต้องเตรียมตัวโอ้ปีนี้ต้องยอมรับนะเป็นโจทย์โจทย์ ผมว่าเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างเยอะเพราะนักเรียนเยอะเหลือเกิน นักเรียนก็เยอะ ตัวเองก็ต้องต้องสอบมหาปริญญาอีกโอ้โหไหวนะไหวนะเป็นเป็นกำลังใจให้นะเนี่ย
ก็ก็ไล่ๆอนุโมทนาสาธุ
แล้วก็ช่วยกรุณาทำให้ผมสอบปริญญาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองได้ด้วยนะเอกด้วยนะเพราะผมสองอย่างนะปีนี้
มันอยู่ที่ตัวท่าน
ผมไม่มีถอย
ผมดูไปดูมาแล้วเนี่ยผมว่าผมนี่ มืดมาแล้วก็สว่างไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมทำให้
ท่านนี่สว่างมามืดไป
เดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวผมทำให้
อันนี้มันเป็นเรื่องของธรรมะนะที่ผมพูดเนี่ยจริงนี่บางคนนี่
จริงหรือเปล่าเนี่ย
บางคนนี่มืดมาสว่างไปหมายความว่าไงก็คือ
ไม่ใช่ท่านปอจริงๆแล้วเดี๋ยวก่อนจะทำมาตอนนี้ตอนที่ระหว่างถ่ายรายการอยู่เนี่ยผมไม่ได้เร่งแสงที่กล้องมันเยอะเพราะว่ามันจะกินแบต
ครับ ใช่ไหมตอนนี้ท่านก็สว่างกว่าผมแล้วเนี่ย
แบตใช้แค่นี้เอง
ท่านสว่างกว่าผมเยอะเลยนะเนี่ย
ผมขาวไม่เกี่ยวผิว
เหรอ
เออเดี๋ยวผมปรับให้
เออแต่แต่แต่พูดแล้วก็คือว่าไอ้ที่ผมว่ามืดมาสว่างไปเนี่ยหมายความว่า
ผิวเฉยๆอ่ะมามามา
คนที่แบบทำไม่ดีมาเยอะ
เออ
เออทำไม่ดีแต่ไม่ไม่ได้หมายถึงผมนะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่ผมพูดจริงนะคนเราเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นใครหรอกผมว่าทุกคนมีอดีตหมดแหละ
ใช่
อดีตมันต้องมีทั้งดีทั้งไม่ดีอะเนาะ มันอยู่ที่ปัจจุบันมัวแต่คนบางคนนี่ทุกข์ใจนะท่านปอโอ้โหยังนึกถึงแต่อดีตเมื่ออดีตครั้งนี้ฉันเป็นคนอย่างนี้โอ้โหมันทำใจไม่ได้
ครับ ครับ
มันมัวแต่ไปย้อนถึงเขาเรียกนะ ถ้าพูดถึงไอ้ time machine ก็ย้อนกลับไปเพื่อไปดูอดีตตัวเองแต่ปัจจุบัน เอามาคิดไงว่าโอ้โห แม่เมื่อก่อนนะถ้าไม่ทำแบบนี้ชีวิตจะไม่เป็นแบบนี้ถ้าเมื่อก่อนทำดีนะป่านนี้ชีวิตโว้ได้ดีไปแล้ว
ครับ
มันทำมันมันมันแก้ไขได้เหรอมันแก้ไขไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถ้าอยากทำใจได้ต้องไปอำเภอหนองแสง
ไปทำไม
จังหวัดอุดร
ครับ
หลวงพ่อทำใจองค์ขาวใหญ่เลย
อ่ะ
<laughs> อยู่บนภูเขา
โธ่ นึกว่าจะมีธรรมะแล้วกัน
แล้ว
เดี๋ยวก่อน อี พี นี้ได้อะไรบ้างเนี่ยเรา เอ้าได้อยู่แล้วธรรมะนี่เดี๋ยวก่อนไหนๆก็มาโอ้โหพูดแล้วนี่ นี่ก็ไปเยอะแล้วล่ะก็ พูดเรื่องอันนี้ก่อน
ครับ
พอทีนี้เรากำลังทำวิหารอืมแล้วก็เอาเอาสำนักงานมาที่หลังก่อนเอาวิหารก่อนเลย การทำบุญวิหารสร้างโบสถ์สร้างวิหารเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ อานิสงส์ที่ได้มันเยอะจริงไหม
ครับก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนา
อ่าอ่าอ่า ครับ
ญาติโยมที่จิตใจบริสุทธิ์ที่บริจาคมา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ทรายสองเม็ดสามเม็ดก็ดี
มันมันเป็นส่วนก่อสร้างอยู่แล้ว
ถูกต้องครับเริ่มแต่เล็กๆเป็นต้นไป
แต่ถามหน่อยใครใครจะเอาทรายสองเม็ดสองเม็ดมาโอ้ไปนั่นแหละ
อากระเบื้องกระเบื้อง
กำลังจะดีอยู่แล้วเยอะอ่าอ่าอ่า
อากระเบื้องหนึ่งตารางเมตรสองตารางเมตรสามตารางเมตรสิบตารางเมตรอย่างเช่นพ่อต้อยนี่วัดเราเนี่ย
ครับ อ่า ครับ เน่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 อตาไป
บริจาคมาสิบตารางเมตร สามพัน บาทอนุโมทนาสาธุ
สามพันบาทสาธุครับ
แล้วก็คุณโยมอะไรอีกนะที่พอจำจำได้ได้
โอ้โหนี่มันอยู่ในเยอะเลยไปไล่ดูในเพจ
เยอะเลย เยอะ อยู่อยู่ในหน้าเพจนะคุณโยมนะอยู่หน้าเพจ
ครับเยอะเยอะเยอะแยะเลยเยอะแยะเลย
แล้วก็ การให้ทานอันนี้คือว่าการให้ทานนะ
ครับ
เนี่ยตรงกับหัวข้อเราเลยการให้ทานก็คือ
อ่า การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงก็คืออันนี้ก็เป็นการให้ทานละ
คือการให้ ก็คือทานนี่แหละ
อืม
มีมีในพระสูตรหนึ่งที่ แม่นาของพระพุทธเจ้า แม่นาของพระพุทธเจ้าเนี่ย จะทำผ้ามาถวายแก่พระพุทธเจ้า
อืม
พระพุทธเจ้าไม่รับดิ เพราะว่าอะไรเพราะอยากให้ถวายแก่สงฆ์
อืม
จะได้อานิสงส์เยอะกว่า พระอานนท์ พระอานนท์ก็เลยข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทำไมไม่รับล่ะ
อืมอืมอืม
เออจะได้มันจะได้มันจะเสียกำลังใจโยมแม่นะประมาณนี้นะถ้าภาษาบ้านบ้านเรานะ
ครับ อืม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  อ่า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 
พุทธองค์ก็เลยตรัสพระสูตรขึ้นมาว่าการให้ไปอย่างนี้นะอานนท์นะดูก่อนอานนท์เธอจงฟังดีๆ
อืม
นะดูก่อนนะท่านวอนะฟังก่อนนะ
อ่าอ่า โอเคเข้าใจ
คือการให้สมมติว่าเราให้ไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ยไปไหนล่ะ
ไอ้ปุ้ยไปนู่น เมื่อกี้นะจูมามันไล่หายนะจูนะผม
ปุ้ยนี่ปุ้ยนี่เป็นสุนัขตัวหนึ่งอยู่ในวัดลานนานะพระรักมาก
อ่า
มีอะไรก็จะได้ให้ปุ้ยให้ปุ้ย
โอ้โหไอ้ปุ้ยอย่างเดียวเลย
ปุ้ยอย่างเดียวเลยนะแล้วก็ก็คือให้สัตว์เดรัจฉานหนึ่งร้อยครั้งไม่สู้ให้เท่ากับให้มนุษย์แม้แต่ครั้งเดียวมนุษย์นี่คือมนุษย์ทุศีลนะถือศีลห้านี่เดียวแต่ว่าไม่มีศีล
อ่า ถูก อ่า อ่า
เหมือนกับใครบางคน
แต่แต่เขาก็คือมนุษย์อ่ะพูดง่ายๆเขาถึงเขาไม่มีศีลเขาก็คือมนุษย์อ่ะ
มนุษย์เป็นมนุษย์ ทำไมถึงต่างกันถามก่อน นี่ประเด็นนี้ต่างกันเพราะว่ามนุษย์นี่มีจิตสำนึก
มันสามารถคิดได้
คิดได้คือจะกลับมาดีได้เหมือนกับที่ผมบอกว่ามืดมาผมมืดแล้วสว่างไป
อ่า ใช่ อ่า กลับมาได้ยังไงเนี่ยเออถูกเลย
กลับ ถูกเลย
ถูกเลย
แล้วก็ทีนี้ มนุษย์มีจิตสำนึกแต่ ให้กับคนที่ ทุศีลหรือว่าคนไม่มีศีลหนึ่งร้อยครั้ง
อืม ก็ให้กับมนุษย์ที่มีศีลครั้งเดียว
ไม่สู้ให้กับผู้ มีศีลบริสุทธิ์
ไอ้
แน่ศีลห้านะแล้วก็จะเป็นเลเวลไป
ถูกต้อง เออมันก็จริงนะนะ
เลเวลไปนะครับ
อ่า
ศีลอุโบสถศีลแปดสามเณรแล้วก็ไปให้สงฆ์เอ้ยให้ภิกษุสองร้อยยี่สิบเจ็ดยังไม่สู้ให้เท่ากับสงฆ์
โอ้โห
เขาถึงมาถวายตัง
ให้ให้สงฆ์นี่ไม่ใช่ว่าหมายถึงให้ปาฏิบุคลิกบุคลิกทานนะหมายถึงให้สงฆ์ด้วยทั้งรวม
สังฆทานไงครับ
สังฆทานไงนี่เดี๋ยวโยมนี่
อิมาน
นี่อิ่า
มายังพันเตนะพัตตานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆสะโอโนจยามัสสะสุโนบันเตภิกขุสังโฆว่าไป
อ่า อ่าอ่า อ่า เขาถวายแด่สงฆ์
ไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่งอ่าฉะนั้นพอภิกษุจะบริโภคก็เอามาอุปโลก
ใช่ อ่าอ่า
ยกขึ้นมาว่าเออสงฆ์สมควรให้คนนี้คนนี้ วัตถุทานชิ้นนั้นหรืออย่างนั้นก็คือเป็นทานที่บริสุทธิ์และให้แก่สงฆ์นี่เป็นมีอานิสงส์มากกว่าการถวายให้พระพุทธเจ้า
อืม อ่า
พระองค์ตรัสไว้อย่างนี้ แล้วทีนี้ทำไมล่ะเกี่ยวอะไรกับการให้วิหาร
โอ้นี่นี่กำลังจะถามเลยเอ้าอันนี้พูดถึงให้สงฆ์อันนี้ให้วัดเลยนะ
สูง นั่นแหละคือการสร้างวิหารนี่การถวายกับบงกระเบื้องเนี่ยที่โยมถวายมานี่อานิสงส์สูงกว่า
อ๋อ เออ อ๋อ
สูงกว่าการให้สังฆทาน
อ่าอันนี้คือได้เต็มๆอันนี้คือเป็นความเข้าใจสำหรับความหลักที่ถูกต้องทางหลักธรรมะเลยนะแล้วก็ทางหลักของพุทธศาสนานะแต่ถ้าเป็นแบบหลักความคิดแบบคนบ้านๆไม่ต้องพระคิดเอาแบบผมคิดแบบไม่ต้องพระคิดนะหนึ่ง
อันนี้พระสูตรกล่าวไว้เลย อ่า
บริจาคมาเนี่ยสร้างวัดเนี่ยมันไม่ได้ไปไหน
มันก็ตั้งอยู่งั้นน่ะ
มันอยู่วัดมันตั้งอยู่นี่แหละมันอยู่กับลูกหลาน
ใช่
แล้วนี่ต้องบอกอยากให้มาดูเหลือเกิน เปลี่ยนไปโอ้โหนี่ท่านปอผมจำผมกลางคืนนะผมจะลงมาดูตลอด ผมจำไม่ได้ภาพเก่าเลยเนี่ยชมใครขับรถผ่านไปผ่านมาคุณโยมอย่าลืมมาดูนะ
ครับ
เปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนเนาะข้างหน้าเนาะแล้วก็ ตอนนี้สำนักงานก็ยังทำนะไม่ใช่ไม่ทำนะคุณโยมก็คือเปลี่ยนตรง ไอ้ร้านมะพร้าวเนี่ยคุณโยมเห็นไอ้เขาเรียกอะไรนะ กระจก
หยุดทำแล้วร้านฟาว
ไม่เอาไว้อยู่ร้านมะพร้าวอาจารย์บอกแล้วเดี๋ยวต้องเปิดอีกแน่แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกแต่ไม่ใช่ร้านนั้นแล้วอันนั้นคือจะตบกระจกออกแล้วก็รีโนเวทข้างในเพื่อเป็นสำนักงาน
ทำงาน
ส่วนตรงข้างหน้าที่โยมเห็นเนี่ยคือวิพื้นที่ของ
ก็
วิหารทั้งหมด
จะเอาผมไปขังไว้ตรงนั้น
ครับให้ไปอยู่ตรงนั้นให้เฝ้าวิหารได้ด้วย นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ ปูกระเบื้องวิหารมันทั้งหมดสี่ร้อยสี่สิบสี่ตารางเมตรตารางเมตรละสามร้อยบาท นะครับมีมากมีน้อยไม่จำเป็นก็สามร้อยก็ได้ มีเท่าไหร่ก็คุณโยมก็ช่วยก็ได้เนาะบางทีก็อยากจะช่วยแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีสตุ้งสตางค์กันนะยุคเศรษฐกิจนี้
รับพรจากอาจารย์ตอนนี้อาจารย์กำลังให้พรอยู่ อุโบสถ
อ๋อครับสาธุ <laughs> ก็คือว่าจริงๆแล้วถามว่า ปัจจัยที่โยมให้มามันพอมันก็ไม่พอหรอกเนาะเพราะว่าสำนักงานตำบลมันทั้งหมดแล้วอะบวกรวมแล้วโยมโยมโยมช่างก็บอกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น แต่หยุดที่ได้มาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น
ก็ไปเรื่อยๆ
แต่ไปเรื่อยๆถ้าเคยเคยเคยคุยแล้วว่าถ้าไม่มีเราก็หยุดก่อนแต่ตอนนี้วิหารน่ะอาจารย์เขาก็พยายาม
อ่า เพราะว่า
ถ่ายให้ให้มันเสร็จเพราะว่าเราเองจะได้มี สถานที่ไหว้พระนี่เวลาโยม
เป็นสัดส่วนเป็นสัดส่วน
คือโยมมาวัดทีไรมันก็ทำให้เรารู้สึก ตอบกับโยมเขายากมาจากที่อื่นไกลๆดูเพจมาบ้างอะไรบ้างอะเนาะมาถึงวัดลานนาทั้งที หลวงพี่คะไหว้พระตรงไหน โอ้โหไม่มีที่ไหว้พระนี่มีแต่ในโบสถ์โบสถ์ก็จุดธูปไม่ได้แล้วโบสถ์เราเป็นโบสถ์เหมือนว่าเราไม่ค่อยได้เราไม่ได้แบบ ให้ได้เข้าตลอดคือสามารถเข้าได้แหละแต่ว่าโยมเขาก็ไม่ค่อยกล้าเข้าเพราะเราเป็นประตูกระจกนะปิดนะ
อ่า
คราวนี้จะมองไปในศาลามันก็เหมือนเป็นศาลาฉันซะมากกว่าใช่ไหม
ครับ
คราวนี้ เป็นวิหารแล้ว มีปิดทองด้วยนะ ก็มีเจ้าภาพหล่อพระแล้วก็คือมีหนึ่งโยมลุงวัด
สาธุ
โยมลุงวัดที่ทำป้ายให้วัดเราอะนะเวลามีงานอะไรลุงวัดก็จะทำให้นะครับบริษัทอันดามัน อ่าสาธุ
สาธุ
จำได้แล้วบริษัทอันดามันลุงวัดลุงวัดทำป้ายให้หมดแล้ว
อยู่อยู่ใกล้ๆกับภูเก็ตใช่ไหม
อ่า ไม่ใช่คนละอันดามันแล้ว
อ๋ออยู่ฝั่งโน้นนะอันดามัน
ครับแถวนี้แหละ
เหรอ
อ่าแล้วเสร็จแล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งอยู่ที่ อาจารย์บอกไว้ลืมไปแล้วอะแถวสะพานใหม่หรือเปล่า
อ่าโอเคเข้าใจแล้ว
อ่ะนั่นแหละไอ้แล้วก็พระอาจารย์เนี่ยจะเอาพระ
อ่าไว้นั่นแหละไว้นั่น
เก่าแก่ของวัดเราที่อยู่ข้างบนลงมาให้ปิดทองด้วยแล้วเราก็ยังมีหลวงพ่อพุทธ สิริ
พุทธศิริ
อ่าที่เราจะต้องมาปิดอีกคิดดูดิแล้วก็มีอาจารย์ที่ตั้งชื่อพระในวิหารแล้วนะหลวงพ่ออะไรนะประธานพร
อ่า
เศรษฐีอะไรอ่ะลืม สามอย่างอะนะสามชื่อคือแปะกันอะแปะให้ครบองค์เลยรับประกันเลยว่าแหม ดีต้องดี
ดีแน่นอน
นะดีแน่นอนคือ ผมเองเนี่ยกับท่านปอเนี่ยก็ บวชมาเราก็ อยากให้วัดเราก้าวไปข้างหน้าเนาะเราก็ เหนื่อยไหมมันก็มีบ้างแต่เราก็เต็มที่กับกับการทำงานของเราอยู่แล้วเพราะเราอยากให้วัดของญาติโยมเนี่ยอยู่ไปสืบไปอีก สามสิบปีห้าสิบปีร้อยปี ถึงวันนั้นไปเลยแล้วทำให้คนรู้จักวัดเราเยอะๆเนาะอยากให้คนเข้าวัดเราเยอะๆจะได้
อยู่ไปเรื่อยๆ
พัฒนาต่อเนื่องไปเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีโครงการที่อยากจะทำอีกเยอะมากมายเลยเนาะ
วัดเราก็มีเนื้อที่อยู่แค่เก้าไร่
เนี่ยวัดเราเล็กๆ
ตอนนี้ไม่มี ไม่มีที่ พูดถึงว่าเนื้อที่ที่เป็นที่ดินน่ะแทบจะไม่มีแล้วเพราะว่าเท
ที่ดิน เทปูน
คอนกรีต
ผมว่ามันดีมันมันดูสะอาด
นะดูนะ
นี่นี่งานเทปูนก็เทไปเยอะ
แต่แต่ต้นไม้ก็ยังคงอยู่นะต้นไม้ยังเขียว่ชุ่ม
ใช ใช่
กำแพงก็รอบขอบชิด
ใช่วันนี้ก็เหมือนรายการมานั่งคุยกับญาติโยมมากกว่าแต่ก็ดีเพราะว่ามันเป็นอะไรที่นานแล้วไม่ได้มาคุยกับญาติโยมเลยแล้วก็โยมบางทีเดี๋ยวนี้ก็อย่างที่ว่าอ๋อเราก็เรื่องบิณฑบาตด้วยเนาะบิณฑบาต
อ่า กี่นาทีแล้ว บินสายการบินตอนนี้ก็ต้องงดไว้ก่อน
ไปก่อนไปก่อนเพราะว่าเราเองก็ไม่ค่อยไว้ใจสถานการณ์ของตัวเรา
เนื่องจากว่า
เออเรากลัวเราไปไปไปติดอะไรมาแล้ว
กลัวตกหลุมอากาศ
ตกหลุมอากาศแล้วเดี๋ยวมันจะลำบากถึงผู้โดยสารผู้โดยสารคือญาติโยมไงผู้โดยสารธรรมะของเราอะนะเดี๋ยวผู้โดยสารธรรมะของเราจะลำบากเวลามาทำบุญทำบุญกันเนาะก็เดี๋ยวจะ เอาให้มาไม่นานหรอกแหละเราปิดไม่นานหรอกเพราะว่าถ้าเราปิดนานแล้วเราจะไม่พอฉันละ หยอกหยอกอ่าโยมก็เอามาให้ที่วัดได้เหมือนเดิมนะตั้งแต่หกโมงเช้าหกโมงเช้า
ทำบุญในที่วัด
เนาะแล้วก็อยากให้โยมเข้ามาดูถ้าเกิดสงสัยอะไรเรื่องการก่อสร้างเข้ามาเข้ามาถามเนาะเดี๋ยวจะพาเดินชี้เพราะว่า
อนุโมทนา
เวลาโยมเข้ามาถามก็จะเป็นคนพาไปเดินบอกว่าทำเป็นอย่างนี้เพราะว่าถ้าบอกไปอย่างนี้จะมองภาพไม่ค่อยเห็น
จ้า
นะครับแล้วก็อย่าลืมนะถ้ามีลูกหลานมาบวชอย่างแรกเลยที่อยากให้ถามลูกหลานท่านก่อนเลยคือ เขามีอบรมนะสี่สี่ชั่วโมงนะ เอาไหมถ้าเกิดบวชมาแล้วก็จะมาบิณฑบาตทำวัดแล้วก็นอนกินอย่างนี้ไม่ได้นะวัดละนาเพราะวัดละนาเรา ต้องเข้าอบรมการศึกษาธรรมะเพื่อออกไปนี่มีแต่คำชื่นชมนะอย่างที่ที่สึกออกไปนะโหอยากกลับมาวัดเนาะ มีแต่คนชื่นชมนะญาติโยมก็ชื่นชมนะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนาะญาติพี่น้องของอ่าทิศทั้งหลายเนาะที่สึกออกไปก็ชื่นชมมา
ครับ ครับ
อ่ะผมพูดหมดแล้วเหรอ
จบแล้ว
จริงอะ
ผมกำลังฟังอาจารย์สวดมนต์อยู่
ฟังอาจารย์เสริมว่า คุณยันไปเถอะ ไปยัง
งั้นก็
อ่ะฝากท่านหน่อยอ่ะวันนี้ฝาก
ใน อีพีนี้ก็ ไม่มีอะไรก็คู่หูสายธรรม
อีพีสิบเป็นการคุยข่าวเล่าเรื่องกันแล้วก็
คุย
เหมือนกับไม่ได้พบเจอกันมาสามสัปดาห์แล้ว
ก็ ฝากรายการ คุยธรรมะมุมสบายๆคลายทุกข์นะกับคู่หูสายธรรมวัดลานนา
ครับ
ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีก็ฝาก
ครับ
บอกบุญไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพอดีว่าพระผู้ใหญ่ท่านก็ดูเยอะนะเห็นไหมอุ้ยเราก็ต้องขอ
ครับ ฮะ
นำขอบคุณ พระผู้ใหญ่ท่านหน่อยนะโหเยอะมาก
ก็ต้องกราบขอบพระคุณพระเถรานุเถระสังฆาธิการหรือว่าภิกษุสามเณร
ครับ
ทุกรูปทุกนามตลอดทั้งญาติโยมสาธุชนที่ติดตามรับชมรับฟังเพื่อให้ก่อเกิด สติปัญญาแล้วก็เป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาขอใช้สื่อนี้ ทำหน้าที่เพราะว่าเราออกไปข้างนอกมันยาก
ครับ
แล้วก็โยมจะเข้ามาในวัดก็เป็นการยาก
ครับ
ในส่วนหนึ่งก็อยากให้ทุกท่านทุกคนนั้น ได้แสดงความคิดเห็นเข้ามาทางหน้าเพจ
อืม
อยากจะส่งเสริมตรงไหนแบบไหน เพราะตอนนี้ก็เริ่มปรับปรุงนะในส่วนของวัดลานนาในส่วนของตำบลลำลูกกา
ครับ
ในวัดต่างๆในเขตการปกครองพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่าน ได้เมตตามา จาก ข้างบนตามลำดับพระสังฆาธิการแล้วก็จะดูแล
อืม
ดูแลพระภิกษุสงฆ์ โดยเฉพาะทุกวันนี้ข่าวข่าวอะไรก็ เสพได้แต่ต้องควรระมัดระวัง
ใช่ใช่เพราะว่าข่าวข่าวมันมากมายเหลือเกินจริงๆครับ
ระมัดระวัง ให้มีสติ ใช้สติปัญญา ก็ฝาก ท่านี้ก็ในนามของคณะสงฆ์วัดลานนาอาตมาทั้งสองรูปก็ขอน้อมนำเอาคุณพระศรีรัตนตรัย ที่ญาติโยมได้กราบไหว้สักการะบูชา คุณพระบิดามารดาครูบาอาจารย์หรือว่าบุญที่คุณโยมได้ทำบุญมาไม่ว่าจะเป็นการสร้างวิหารก็ดีไม่ว่าจะเป็นการกล่าวคำที่เป็นสัจจริงหรือว่าสัจธรรมที่มีอยู่จริงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ปกปักรักษาคุ้มครองมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยให้ญาติโยมทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญให้ผ่านพ้นไม่ว่าจะเป็นโควิดอะไรก็ดีให้ผ่านพ้นไปเร็วๆให้เข้าสู่สภาวะเรียกว่าปกตินะ
ครับผม
ไม่ว่าทั้งเป็นเหตุบ้านการเมืองหรือว่าการปกครองอะไรก็แล้วแต่
อ่า
ให้ปกติเหมือนกับคำว่าศีลาหรือว่าศีลนั่นเอง
หิน
นะครับ
อ่า
สาธุสาธุสา
สาธุ
มืดมาสว่างไป
เฮ้ยมันไม่ยอมดับนะคุณโยมเดี๋ยวเขาเดินไปปิดก่อนกล้องมีปัญหาแล้ว